ญี่ปุ่น VS หมี ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความเสียหายที่เกิดจากหมีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในญี่ปุ่นตัวเลขดังกล่าวมีการเพิ่มขึ้นมาหลายปีแล้วแต่ปีนี้มีความเพิ่มมากขึ้นเป็นพิเศษ หมียังปรากฏตัวในเขตเมืองที่ผู้คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และมีรายงานความเสียหายเข้ามาทุกวันหมีมีนิสัยกินอาหารจำนวนมากและสะสมไขมันตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการจำศีลส่งผลให้พวกเขาเข้าสู่เขตเมืองเพื่อหาอาหารและมีการติดต่อกับผู้คนมากขึ้นณวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์ความเสียหายเป็นดังนี้เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต สิบสอง ครั้ง มีผู้บาดเจ็บทั้งสาหัสและเล็กน้อยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ รายทั่วประเทศความเสียหายร้ายแรงมากจนต้องส่งกองทหารไปกำจัดหมีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน จนกระทั่งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลายคนพูดว่าการฆ่าหมีเป็นเรื่องโหดร้าย อย่างไรก็ตามพบว่าหากปล่อยทิ้งไว้โดยไม่มีใครดูแลมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงกว่านี้เสียงเหล่านั้นค่อยๆจางหายไป มีหลายสาเหตุที่ทำให้หมีปรากฏตัวในเขตเมืองสาเหตุหลักเชื่อว่าเป็นเพราะจำนวนประชากรหมีที่เพิ่มขึ้นมากเกินไป ความพยายามในการอนุรักษ์ที่กระตือรือร้นได้ดำเนินการอยู่หมีที่ปรากฏในเขตเมืองก็ถูกจับไปฝึกให้ระวังมนุษย์ จากนั้นก็กลับคืนสู่ภูเขาอีกครั้งอย่างไรก็ตามมาตรการในปัจจุบันยังไม่ทันต่อสถานการณ์ ถึงแม้จะเป็นลูกหมีแต่แม่ของมันอยู่ใกล้ๆเสมอ ชายที่กำลังล้างอ่างอาบน้ำกลางแจ้งถูกหมีโจมตีและกิน เมื่อเรากำจัดหมีที่อยู่ในบริเวณนั้นและสืบหาเจตนาของมัน นอกจากนี้ยังพบ ดี เอ็น เอ ของผู้ที่ถูกทำร้ายเมื่อไม่กี่วันก่อนด้วยเผยให้เห็นว่าลูกหมีตัวนี้กินคนไปแล้วสองคน หมีเปิดหน้าต่างเข้ามาในบ้านและกินข้าวข้างใน แม้จะไม่เจอหมีก็ตามพืชผลทางการเกษตรเสียหาย นักท่องเที่ยวลดฮวบฉันไปโรงเรียนไม่ได้และอื่นๆนอกภูมิภาคก็ใหญ่มาก หญิงชรากำลังเดินเล่นตอนเช้าหมีจากด้านหลังหมีเล็งไปที่ใบหน้าและหัวมีนิสัยเธอก็เช่นกันเขาได้รับการเย็บสี่เข็มที่ใบหน้า หมีในบ้านเด็กสถานที่พักที่มีเด็กอายุประมาณห้าขวบจำนวนสี่สิบคนหมีเคาะประตูทางเข้า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหมีไม่มีผู้ล่าตามธรรมชาติในภูเขาอีกต่อไป และอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารส่งผลให้หมีแทบจะไม่กลัวมนุษย์เลย และตอนนี้ก็ปรากฏตัวอย่างกล้าหาญในบริเวณที่อยู่อาศัยของมนุษย์แม้กระทั่งในเวลากลางวัน ในอดีตพวกเขาอาจจะตกใจกลัวจากเสียงดอกไม้ไฟหรือประทัด แต่ปัจจุบันพวกเขาคุ้นเคยกับเสียงเหล่านี้แล้ว และพวกเขาก็เริ่มไม่วิ่งหนีอีกต่อไปสิ่งที่ร้ายแรงยิ่งกว่านั้นคือความเป็นไปได้ที่มนุษย์เองอาจตกเป็นเหยื่อของหมีบางชนิด จนกระทั่งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา การจู่โจมของหมีเป็นเรื่องปกติในหมู่ผู้คนที่เดินทางขึ้นไปบนภูเขาหรืออาศัยอยู่ในพื้นที่ภูเขาที่มีประชากรเบาบาง อย่างไรก็ตามปัจจุบันมีกรณีการจู่โจมของหมีใกล้บ้านเรือนในพื้นที่อยู่อาศัย ชายคนหนึ่งถูกหมีโจมตีในทุ่งนาข้างบ้านของเขาและสมาชิกในครอบครัวสามคนที่รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุหลังจากได้ยินเสียงกรีดร้องของเขาก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกันชายคนแรกที่ถูกหมีโจมตีเสียชีวิตหลังจากกรงเล็บของหมีฉีกทะลุคอของเขา ขณะกำลังตรวจดูบุคคลที่ถูกหมีโจมตีจนเสียชีวิตหมีที่โจมตีฉันได้กลับมาแล้ว หมีเป็นสัตว์ที่ชอบแก้แค้นเหยื่อมีคนอยู่ที่นั่นมากมายและพวกเขาต้องการที่จะเอามันกลับคืนถูกกำจัดออกไปอย่างรวดเร็ว หมีโจมตีรถดูเหมือนว่าลูกหมีที่เขาอุ้มอยู่จะกลัวมากดูเหมือนพวกเขาจะกำลังโจมตีแม่หมีมีลูกเป็นสัตว์อันตราย
活動を拡大する予定です。
หมีเปิดประตูอัตโนมัติแล้วเข้ามาจากนั้นเขาก็เปิดประตูอัตโนมัติแล้วออกไปปิดประตูอัตโนมัติบางสถานที่มีการตั้งค่าแบบแมนนวล หมีที่หากินในเขตเมืองถึงจะคืนสู่ภูเขาก็จะกลับมาเร็วๆนี้แม่หมีและลูกหมีมาถึงเมืองแล้วใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแทนที่จะกลับขึ้นภูเขาหมีก็จะปรากฏตัวเช่นกันเศร้าหมีที่เรารอคอยก็ออกมาแล้วฉันคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่จะกำจัดพวกมันทั้งหมด ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเช่นเด็ก